คอนโดลุมพินีปาร์ครัตนทิเบศร์นะครับ เป็นห้องอยู่ชั้น 6 นะครับ เป็นห้องมุมนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ในห้องก็คือตามสภาพนี้เลยนะครับ มีทีวีนะครับ มี แอร์2เครื่องนะครับ ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบหนึ่งดวงนะครับ ค่อยแก้ไขให้นะครับ นี่คือในห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ในห้องนอนนะครับ จะเป็นเตียงไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้6 ฟุตนะครับ ก็นอน2คนก็สบายครับ แล้วก็ ในห้องนอนนะครับ จะมีแอร์ตัวหนึ่งนะครับ ในห้องมี2ตัว นะครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ระเบียงห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นวิวที่ไม่บังนะครับ เป็นสวนประมาณนี้นะครับ ไม่ชนตึกนะครับ วิวไม่บัง ตรงระเบียงนี้เดี๋ยวผมล้างให้อีกรอบนึงนะครับพอดีไม่มีคนมาอยู่แล้วเนาะ มา ถ่ายเอาไว้นะฮะ คืออันนี้เป็นส่วนของครัวนะเป็นครัวแยกนะครับมีกระจก บานประตูเลื่อนสไลด์ปิดให้นะครับ